สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิเรเนสปอยวันนี้หนูจะพาทุกคนไปพบกับเรื่อง แค่ขายโพชั่นไปวันๆไม่ได้หรอคะ ตอนที่ สี่ถึงหก สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่งถึงสาม หนูแปะการ์ด playlist ไว้ให้ด้านบนแล้วนะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคิเรเนด้วยนะ ในบันมอลุงโยฮันได้ภาวนาขอให้ท่านเทพธิดาได้โปรดช่วยลูกสาวของเขาด้วยเถอะ คนรับใช้ได้มาบอกลุงว่า มีคนมาหาค่ะ เธอบอกว่าเธอเป็นหมอยา โอรุเดินเข้ามา พอจำลุงได้ก็รีบถอดหน้ากากออกทันที ลุงตกใจและไม่คิดว่าโอรุจะเป็นผู้ส่งสารของเทพธิดา ว่าแต่ทำไมโอรุถึงมาที่บ้านของโยฮันนะ ตามความจริงแล้วผู้ส่งสารต้องไปเยี่ยมคนไร้บ้านที่ไม่มีเงินซื้อยานี่นา โอรุเลยบอกไปว่าคุณโยฮันน่ะเป็นผู้มีจิตใจที่ถูกต้องเที่ยงธรรม เขาเคยไปแจกข้าวในสลัม เพราะความดีของเขามันเลยส่งผลให้เทพธิดารับรู้เรื่องราวของอาเมนิจัง ลูกสาวของเขาที่นอนป่วยอยู่บนเตียง โยฮันรู้สึกซึ้งใจและขอบคุณมากๆ โอรุคิดว่าการช่วยเหลือผู้คนโดยใช้โพชั่น บางทีพวกคนรวยคนมีอำนาจก็มีคนดีอยู่เหมือนกันนะ อีกอย่างโอรุก็ต้องการจะหาคนสนับสนุนตัวเธอในเมืองนี้อีกด้วย โยฮันถามโอรุขึ้นมาว่าแล้วของสักการะเอาเป็นอะไรดีครับ ถ้าขอกับคนจนก็คงให้ได้เล็กน้อย แต่ถ้าขอกับโยฮันคนนี้ สิ่งไหนที่ท่านต้องการก็ยกให้ได้หมดเลยครับ โอรุบอกไปว่า งั้นเอางี้ละกัน ห้ามพูดตัวตนที่แท้จริงของฉัน โอรุขอโยฮันแค่นี้จริงๆ การใช้คำว่าของสักการะในการรับความร่วมมือทั้งสิ่งที่รับรู้ได้และสิ่งที่ไม่สามารถรับรู้ได้ นั่นคืออีกหนึ่งจุดประสงค์ที่โอรุทำเรื่องนี้ นอกจากนั้นยังช่วยชีวิตผู้คนได้อีกด้วย เรานี่มันฉลาดจริงๆเลยโอรุ ก่อนกลับโอรุขอขนมจากโยฮันแล้วเอามาให้พวกเด็กๆกิน เด็กๆดูมีความสุขกันมากๆ เด็กชายหัวฟ้าที่ชื่อว่าเอมิลก็ได้ขอบคุณโอรุในทุกเรื่องเลย โอรุเธอไม่ต้องการคำขอบคุณ แต่เธอต้องการให้พวกเด็กๆไปหาข้อมูลของอาเมนิจังมาให้ได้ พวกเด็กๆก็รวมพลังกัน พวกเราคือองค์กรลับสายตาของเทพธิดายังไงล่ะ โอรุขอร้องขึ้นมาว่า ชื่อนั้นน่ะเลิกเรียกมันได้ไหม เด็กๆก็พร้อมใจกันตอบมากว่า ไม่ได้ เอว่าแต่ทำไมพวกเด็กๆถึงบอกว่าโอรุเป็นองค์กรลับสายตาของเทพธิดากันนะ ก็เพราะว่าก่อนหน้านั้น ในตอนที่โอรุถูกเด็กคนหนึ่งขโมยถุงเงินไป เด็กนั่นโดนอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในถุงเงินทำให้มือของเขาแดงแป๊ด โอรุเดินเข้ามาบอกว่าขโมยของจากพระเจ้าน่ะ ไม่เสียดายชีวิตเลยหรือไง ถ้าครั้งหน้ามีอีก พระเจ้าไม่ลงโทษแค่นี้หรอกนะ พอเด็กชายสำนึกผิด โอรุเลยเอาโพชั่นช่วยรักษามือให้หาย เธอบอกว่ายาในถุงเงินที่เด็กชายขโมยไป คือยาที่ทำให้ปวดและเจ็บแสบชั่วคราว ปล่อยทิ้งไว้ไม่กี่วันก็หายแล้ว โอรุถามเด็กชายไปว่าทำไมนายถึงต้องมาขโมยของแบบนี้ล่ะ เด็กชายก็ตอบว่าเบลเพื่อนของผมไม่สบาย อย่างน้อยก็อยากซื้ออะไรอร่อยๆเข้าไปให้กิน โอรุถามว่าแล้วเด็กที่ชื่อเบลอยู่ที่ไหนล่ะ เด็กชายเลยพาโอรุไปหาเบล พอไปถึง โอรุก็เอา potion กรอกปากเจ้าเบล จนอาการป่วยหายสนิท หลังจากนั้นโอรุก็ชวนเด็กๆมาตั้งแก๊ง และแนะนำตัวว่าเธอชื่อโอรุเป็นเพื่อนสนิทของเซเลสทีนเอง โอรุอยากมีลูกน้องคอยช่วยตามหาผู้คนที่ควรได้รับการช่วยเหลือ โอรุเสก potion ที่เป็นทั้งของกิน แถมยังทำให้ร่างกายแข็งแรง เป็นรางวัลให้กับลูกน้องทุกคน เด็กๆเลยยินดีที่จะทำตามคำสั่งของโอรุด้วยเหตุนี้ องค์กรลับสายตาของเทพธิดาจึงได้เริ่มต้นขึ้น แต่อีกไม่นานข่าวลือที่โอรุเป็นผู้ส่งสารของเทพธิดาก็คงจะเข้าไปถึงในเมืองเร็วๆนี้ ภาพตัดมาที่โรงงานไมย่า โอรุกลับมาเดจาวูอีกครั้ง อาซิลบอกว่าเขาอยากแนะนำโอรุให้กับครอบครัวในฐานะคู่หมั้น ครอบครัวของอาซิลเป็นครอบครัวขุนนาง พ่อของเขาคือไวทาวลีโอทาน เพื่อนร่วมงานบอกว่าแต่โอรุเป็นคนธรรมดานะ แบบนี้ก็ต่างสถานะกันนะสิ โอรุแอบตกใจนี่มันอะไรกัน ว่าแล้วเชียว ก่อนหน้านี้อาซิลทำตัวติดตามเธอแปลกๆ อย่าบอกนะว่าช่วงเนื้อหอมของโอรุจะมาถึงแล้วจริงๆ จู่ๆอาซิลก็ขอร้องโอรุขึ้นมา ขอแค่วันเดียวก็ได้ เดี๋ยวจะมีงานเลี้ยงวันเกิดพี่ชายน่ะ แล้วพ่อกับแม่ของเขาก็บอกว่าจะเลือกคู่แต่งงานให้ด้วย อาซิลที่ยังไม่อยากจะแต่งงาน เลยจะขอให้โอรุแกล้งทำเป็นคู่หมั้นของเขาให้หน่อยนะและในวันงานเลี้ยงก็มาถึง โอรุที่กำลังยืนกินอย่างอร่อย ขอบคุณที่ชวนมานะ อาซิล เพื่อนๆของอาซิลเห็นก็ต่างพากันสงสัย นั่นใครน่ะ คู่หมั้นของนายหรอ อาซิลเลยบอกไปว่าเปล่านะ เธอคือคนรู้จักในที่ทำงานน่ะ พอเพื่อนได้ยินคำตอบก็อยากจะทำความรู้จักกับโอรุขึ้นมาทันที ในระหว่างนั้นโยฮันก็ได้เดินเข้ามาพอดี โอรุรีบวิ่งไปขอบคุณสำหรับชุดเดทที่โยฮันมอบให้เธอใส่ในวันนี้ แต่ว่าเครื่องประดับของโอรุกับเวอร์วังอลังการจนคนในงานละสายตาไม่ได้ ซึ่งแท้จริงแล้วเครื่องประดับพวกนี้คือภาชนะตามใจนึกของโอรุนั่นเอง โอรุถามโยฮันว่าคนพวกนั้นคือใครกันหรอ โยฮันก็บอกไปว่านั่นคือพิธีกระชับความสัมพันธ์ เหล่าผู้หญิงที่เป็นตัวเลือกคู่หมั้นเลยไปต่อคิวกัน เพื่อไปกล่าวทักทายกับท่านเซดิกลูกชายคนโต คอยส่งมอบของขวัญเพื่อให้เขาจำชื่อและหน้าของตัวเองได้ โอรุคิดแผนอะไรบางอย่างออก เธอขอตัวเดินเข้าไปต่อคิวด้วยคน เธอหยิบหนังสือเล่มเล็กขึ้นมาอ่านและพบว่าเซดิกคือลูกชายคนโตของลีโอทาน โอรุเดินเข้าไปทักทายและบอกกับเซดิกว่าขอบคุณที่เชิญมาในวันนี้นะคะ เซดิกเลยบอกว่าถ้าจำไม่ผิดเธอมากับน้องชายของฉันใช่ไหม โอรุก็บอกว่าเธอกับอาซิลเป็นแค่เพื่อนกัน เธออยากจะให้ของขวัญอย่างหนึ่งกับเซดิกแทนคำทักทายน่ะ เซดิกถามว่า what โอรุก็บอกไปว่าช่วยเรียกคุณคาวินที่เป็นคนรับใช้ทีได้ไหม เธอได้ยินมาว่าเมื่อก่อนคาวินเป็นผู้คุ้มครองของเซดิก แต่ตอนออกไปล่าสัตว์เขาได้ช่วยเซดิกเอาไว้ และได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีของหมีเทา โอรุขอให้คาวินเข้ามาใกล้ๆเธอ คาวินยังไม่กล้าเดินมา เซดิกเลยออกคำสั่งให้มาสิ คาวินค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆ โอรุเดินไปหยิบแก้วขึ้นมาและบอกกับทุกคนว่าคาวินคือผู้จงรักภักดี ถึงขนาดกับเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อปกป้องเจ้านาย และด้วยความจงรักภักดีนั้น เจ้านายก็ยังเก็บตัวเขาไว้ ทั้งๆที่รู้ว่าร่างกายไม่สมประกอบแล้ว ทุกคนคิดว่าทั้งคู่มีคุณสมบัติมากพอ ที่ควรจะได้รับพรจากเทพธิดาไหมคะ ถ้าคิดเช่นนั้นจงยกมือขึ้นค่ะ ทุกคนในงานต่างพากันยกมือขึ้นมา โอรุเลยขอให้ทุกคนภาวนาให้เซเลสทีนมอบพร จากนั้นก็มีควันแดงๆลอยขึ้นมา ก่อนจะเหลวเป็นน้ำลงไปในแก้ว โอรุยื่นแก้วให้คาวินดื่ม พอเขาดื่มเข้าไป จู่ๆร่างกายของเขาก็กลับมาเป็นปกติทุกอย่าง คนในงานอึ้ง เซดิกก็อึ้งอาซิลก็อึ้ง นี่มันคือปาฏิหาริย์อะไรกันเนี่ย พ่อขาของคาวินขยับได้ เซดิกก็เข้าไปกอดเขาและดีใจมากๆ อาซิลพูดพึมพำขึ้นมาว่า โอรุเธอเป็นใครกันแน่นะ ก่อนจะหันมาอีกทีก็ไม่เจอตัวของโอรุแล้ว ในบันมอ ชายหนุ่มสองคนกำลังคุยกันถึงเรื่องผู้ส่งสารของเทพธิดาไปโผล่ตัวในงานเลี้ยง ต่อให้สีผมสีตาจะเปลี่ยนไป แต่พวกเขาก็เดาออกว่าเป็นคนเดียวกันกับโอรุ ลุงผมทองที่มีชื่อว่าบิชอปก็ให้ชายหนุ่มคนนั้นใช้วิธีไหนก็ได้ระบุตัวตนของโอรุโดยด่วน ลุงบิชอปมีแผนที่จะทำอะไรบางอย่างกับโอรุ ภาพตัดมาที่โรงงานไมย่า อาซิลเข้ามาเห็นโอรุที่โผล่ตัวมาอยู่ที่นี่ เขาเรียกโอรุไปคุยข้างนอกและถามว่าเรื่องที่เธอรักษาคาวินได้นั่นคืออะไรกันแน่ โอรุก็บอกไปว่าฉันสร้าง potion รักษาได้น่ะ เพราะฉันเป็นเพื่อนของเทพธิดา จู่ๆเซดิกก็มาเคาะประตูและเอาใบสั่งจากราชวงศ์มาให้กับโอรุ พรุ่งนี้เช้าเธอต้องไปที่ราชวังและพูดคุยกับฝ่าบาทโดยตรง อาจจะเป็นเพราะเรื่องเมื่อคืน แต่โอรุก็ไม่คิดว่ามันจะไปถึงเร็วขนาดนี้ เที่ยงวันต่อมาในราชวังลีโอทานได้มาแจ้งพระราชาว่าโอรุเธอมาถึงแล้ว แต่เธอใส่ชุดธรรมดาและใช้ประตูหลังที่คนธรรมดาเขาใช้กัน พระราชาเลยสงสัยว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้นนะ ทางฝั่งของโอรุก็กลับมาที่โรงงาน ทั้งๆที่ยังไม่ได้เข้าพบกับพระราชา เพราะคนเฝ้าประตูไม่ยอมให้เข้า โอรุบอกว่าฉันเป็นคนธรรมดานะ ฉันก็ต้องใส่ชุดธรรมดาเข้าไปหาราชาสิ ผิดตรงไหน แต่ความจริงโอรุก็กะจะทำแบบนี้อยู่แล้ว จะได้ไม่โดนพระราชาเรียกตัวอีก ก่อนหน้านั้นโอรุขอร้องให้ลุงคนเฝ้าประตูยอมเปิดให้เธอเข้าไปพบราชา แต่ลุงก็ไม่ยอมเปิดให้เพียงเพราะโอรุเป็นสามัญชน ถ้าจะเข้าไปได้ก็ต้องเอาตัวมาแลก โอรุทำท่าทีกลัวไอ้ลุงโรคจิตนั่น และขอสาบานต่อเทพธิดาว่าจะไม่มายุ่งกับที่นี่อีก พระราชาเลยทำอะไรกับเธอไม่ได้อีกแล้ว เพราะคำสาบานต่อเทพธิดาไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เลย ภาพตัดมาตอนที่ลุงบิชอปได้มาชวนโอรุไปที่วิหารของเขา แต่โอรุกลับปฏิเสธและไล่ให้เขาออกไป บิชอปถามว่าไม่กลัวพระเจ้าลงโทษหรือไง จากนั้นโอรุก็เลยสร้างบทลงโทษจากพระเจ้าขึ้นมาให้ลุงบิชอปเห็น พอเรื่องที่เกิดขึ้นถูกส่งข่าวไปในราชวังนับจากวันนั้นก็มีการแย่งชิงตัวของโอรุเกิดขึ้น หากจะหยุดสงครามนี้ต้องให้ทั้งสองฝั่งเปิดการถามตอบสาธารณะ โดยส่งตัวแทนแต่ละฝั่งออกมา โอรุเริ่มถามคำถามขึ้นมาว่า ทุกคนมีธุระอะไรกับคนธรรมดาอย่างฉัน ทำไมถึงอยากเข้าพบนักหนา ฝั่งราชวัง พระราชาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ ที่ราชาจะพูดคุยกับท่านผู้ส่งสารน่ะ โอรุก็ตอบไปว่าทำไมต้องคุยล่ะ ถึงฉันไปที่ราชวัง ฉันก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดี โรแลนด์เลยพูดขึ้นมาว่าโอรุเคยช่วยเขาผ่านอัศวินฟรานเซสแถมยังช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายด้วย เรื่องที่โอรุมาที่นี่ก็แสดงว่าคงมาช่วยเหลือผู้คนในอาณาจักรนี้สินะ โอรุปฏิเสธไปว่าไม่ใช่นะคะ ฉันมาที่นี่เพราะความบังเอิญไม่ได้ต้องการมาช่วยเหลือผู้คนในอาณาจักรไหนเลย แถมตัวของโอรุก็สาบานไปแล้วด้วยว่าจะไม่เข้าไปในราชวังอีก ทางฝั่งของวิหารก็ได้เชิญให้โอรุเข้าไป เพราะเห็นว่าโอรุนับถือเซเลสทีนเหมือนกัน แต่โอรุก็ช็อต feel ไปว่าไม่หรอกค่ะ ฉันก็ไม่มีธุระอะไรกับทางวิหาร และที่จริงโอรุก็ไม่ได้ศรัทธากับเซเลสทีนขนาดนั้น เธอบอกไปว่าเธอเป็นแค่เพื่อนกันกับเซเลส ผู้คนชอบเรียกโอรุว่าผู้ส่งสารของเทพธิดา แต่โอรุไม่ได้ทำหน้าที่รับใช้เซเลสเลย ทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทที่เท่าเทียมต่อกัน และต่อจากนี้โอรุจะประทานพรให้กับผู้คนที่มีจิตใจเท่าเทียมกัน หากใช้อำนาจในการบังคับเธอ เธอก็จะเสกบทลงโทษจัดการซะให้เรียบ แผนการใช้คำพูดสุดฉลาดคงได้ผลแล้วสินะ ต่อไปทางราชวังและวิหารก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับโอรุอีก และที่สำคัญเธอยังทำหน้าที่สายตาเทพธิดากับพวกเด็กๆได้เหมือนเดิมด้วย โอรุถามคุณมิโกะขึ้นมาว่าทำไมรูปปั้นเทพธิดาถึงหน้าอกเบิ่มขนาดนั้นล่ะคะ เซเลสตัวจริงเล็กกว่านี้นี่นา เสียงตีหัวดังป๊อกขึ้นมา นี่ไงแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าพระเจ้าลงโทษของจริง โดนเอาคืนแล้วสินะ โอรุ ทุกคนพากันหัวเราะสนุกสนาน ก่อนจะมีคนแปลกหน้าใส่ชุดคลุมสีดำยืนมองอยู่สักพัก แล้วเดินออกไป หลังจากที่โอรุประชุมกับราชวังและวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองฝั่งก็ไม่มายุ่งกับเธออีกเลย แถมผู้คนก็ยังพูดคุยกับเธอเหมือนเดิมด้วย ยังไงคาโอรุก็คือคาโอรุเป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาที่ได้รับความเอ็นดูจากเทพธิดาแค่นั้นเอง แต่การเป็นเพื่อนกับเซเลสและมีความสามารถสุดโกงเนี่ยก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เอาล่ะไหนๆเหตุการณ์ก็สงบลงแล้ว อยากจะใช้ potion ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแล้วสิ ลูกน้องของโอรุก็มีแต่เด็กๆซะด้วย อืม อยากได้ผู้มีอำนาจและพึ่งพาได้มาเป็นพวกจัง จู่ๆโอรุก็เดินมาเจอกับฟรานเซส อัศวินหญิงที่เคยพูดคุยด้วยกันในป่า โอรุตกใจ ทำไมฟานเซตถึงดูเด็กลงขนาดนี้นะ ฟานเซตก็บอกไปว่าเธอดื่ม potion ที่โอรุให้มาในครั้งนั้นมันเลยทำให้หน้าตาของเธอเป็นแบบนี้น่ะ ต้องขอบคุณโอรุจริงๆนะ โอรุไม่แปลกใจหรอกที่ potion ของเธอทำให้เป็นแบบนี้ แค่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันทำให้ดูดีถึงขนาดนี้เลย เรื่องนั้นช่างมันเถอะ โอรุขอร้องให้ฟานเซตช่วยสักเรื่อง โอรุเธอจะขอเข้าไปคุยกับเจ้านายของฟานเซตแบบลับๆ ฟานเซตก็ไม่ปฏิเสธอะไร เพียงแต่ว่าตอนนี้เธอทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันให้กับคนที่ลาออกจากตระกูลของเธอ คนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นโรแลนด์พี่ชายของพระราชานั่นเอง โรแลนด์บอกว่า วันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาบังคับโอรุหรือทำอะไรกับเธอเลยสักนิด แต่เป็นเพราะว่าฟรานเซสและโอรุมีบุญคุณกับเขา โรแลนด์เลยอยากจะช่วยโอรุ เขาต้องไปรายงานต่อเซลจูตามหน้าที่ โปรดเชื่อใจโรแลนด์สักครั้งนะ ฟรานเซสก็เสริมมาว่าโรแลนด์ไม่ใช่คนโกหกนะคะ อืม โอรุคิดว่าถ้ามีโรแลนด์คอยช่วยก็อาจจะเหมาะพอดีนะ อย่างน้อยเขาก็น่าจะช่วยจัดการพวกที่มาก่อกวนให้ด้วย เอาล่ะ ทั้งสี่คน อดัน ลุงโยฮัน โรแลน และฟานเซส รวมถึงโอรุด้วย ต่อจากนี้ทุกคนคือสมาชิกองค์กรลับ กรุณาเลิกเรียกโอรุว่าท่านเทพธิดา หรือท่านผู้ส่งสาร ให้เรียกชื่อของเธอว่าคาโอรุเท่านั้น ทีนี้ก็ได้เวลาทำเรื่องลับๆแล้วล่ะลุย ภาพตัดมาที่โรงงานไมย่า เป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากๆ ที่เห็นพนักงานช่วยกันทำความสะอาด นี่คงเป็นเพราะโอรุนะ ถ้าไม่ลงมือทำโอรุก็คงจะโกรธ ไหนจะผ้าที่ใส่ไม่เคยซักก็ต้องเอาไปซักทุกวัน บันโดที่กำลังยืนภูมิใจกับลูกน้อง จู่ๆก็มีคนมาตะโกนเรียกอยู่หน้าโรงงาน พอบันโดเปิดประตูออกมาก็เจอกับใครบางคน ตัดมาทางฝั่งของโอรุอาดันถามขึ้นมาว่า แล้วเรื่องลับที่จะทำคืออะไรหรอ สรุปก็คือการขาย potion รักษา ก่อนหน้านั้นโอรุมีเรื่องที่อยากจะขอกับฟรานเซส โอรุบอกว่าเธอเป็นเพื่อนกับเซเลสจริงๆ แต่เธอกำลังสนุกกับร่างมนุษย์ และใช้ชีวิตแบบมนุษย์อยู่ งั้นเรื่องที่เธอเป็นเทพธิดาจากต่างโลกก็คือเรื่องจริง แต่โอรุอยากให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับเอาไว้ เพราะเธออยากเป็นแค่คนธรรมดาที่ยืมพลังรักษาก็แค่นั้นเอง พอทุกคนเข้าใจโอรุแล้ว โอรุก็บอกว่าเธอน่ะไม่อยากเข้าข้างฝั่งไหนเลย แต่อยากช่วยเหลือผู้คนแบบกว้างขวางมากกว่า กับการขาย potion รักษา หากเทียบกับน้ำตาเทพธิดา ประสิทธิภาพค่อนข้างจะอ่อนกว่า และมีจำกัด ราคามันจึงต้องถูก ถ้าคนธรรมดาเจ็บป่วย หรือทหารกับ hunter บาดเจ็บ ตัวนี้ช่วยได้และใช้มันอย่างสบายใจเลยล่ะ แต่ถ้าไม่เปิดใช้งาน ประสิทธิภาพก็จะหมดลงภายใน ห้า วัน หากจะเหมาไปใช้ในสงคราม มันก็ต้องมีเงื่อนไขหลายอย่างเลย อาดันเลยพูดขึ้นมาว่าไม่หรอกมันเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆเลยนะ โรแลนด์เสริมต่ออีกว่า การป้องกันด้านสงครามเป็นเรื่องที่ถูกต้องจริงๆ ทางทิศเหนือมีรัฐทหารของจักรวรรดิอาลิโกอยู่ หากประสิทธิภาพหมดภายใน ห้า วัน มันก็จะไปไม่ถึงจักรวรรดิอาลิโก แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องเส้นทางการค้าให้มันเป็นหน้าที่ของลุงโยฮันเองทั้งสี่คนรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่โอรุพาพวกเขามาสร้างทีมฟรานเซสเสนอขึ้นมาว่างั้นเรามาตั้งชื่อองค์กรนี้กันเถอะแสงประกายของเทพธิดาทุกคนเห็นด้วยกับชื่อนี้มากๆเลยล่ะเฮกเตอร์สงสัยว่าแต่องค์กรลับต้องมีรหัสลับกันใช่ไหมฮะถ้าพูดว่าโพก็ต้องตอบด้วยว่าชั่นหรือเทพธิดาหรือว่าจะเป็นเทพธิดาตาดุหน้าอกแบนก็ได้นะโอ้ยพอเถอะโอรุอยากจะบ้าตายแล้วในระหว่างที่โอรุกำลังเดินกลับเธอกำลังคิดอะไรเพลินๆอีกไม่นานจะได้จ่ายเงินเดือนให้กับแก๊งเด็กๆสายตาเทพธิดาแล้วสินะไปได้สวยเลยจู่ๆอาซิลก็วิ่งเข้ามาหาโอรุและบอกว่ามีแขกมาหาโอรุน่ะโอรุคิดว่าคงเป็นพวกวิหารอีกแล้วสินะแต่ไม่เลยคนคนนั้นเขาบอกว่าโอรุมาจากอาณาเขตของพวกเขาไม่ว่ายังไงก็อยากจะพบเธอให้ได้อย่าบอกนะว่าโอ้ยเจอกันอีกแล้วนะแก๊งสามหนุ่มพวกเขาได้ข่าวมาว่าโอรุยำฝั่งราชวังกับฝั่งวิหารจนเละเลยแบบนี้เธอคงจะอยู่ในบันมอได้ยากวันนี้เฟอร์นันเลยตั้งใจที่จะมาเอาตัวโอรุกลับไปที่แบนคอร์สฟาเลยแนะนำว่าอย่าไปกดดันโอรุมากนะพยายามสร้างความเป็นมิตรกับเธอเข้าไว้พอโอรุเดินเข้ามาเฟอร์ก็รีบเดินไปถามเลยว่าแผลบนหน้าหายแล้วหรอโอรุมองหน้าเฟอร์ก่อนที่จะปลอมตัวเปลี่ยน character รับบทเป็นพี่สาวของคาโอรุฉันชื่ออันฟาคาโอรุส่วนพวกคุณคือคนที่ดูแลมินฟาคาโอรุน้องสาวของฉันสินะทั้งสามคนถึงกับเอ๋นี่มันอะไรกันเนี่ยโอรุทำท่าทีเหมือนตกใจตายจริงเด็กคนนั้นไม่เคยเล่าเรื่องของฉันให้ฟังเลยเหรอคะว่าแต่เด็กคนนั้นสบายดีไหมคะเฟอร์นันรู้ตัวว่าครั้งก่อนเขาทำอะไรกับโอรุไว้จนโอรุต้องสร้างบาดแผลและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโอรุแกล้งชี้ไปทางฟากับอลันและบอกว่าทั้งสองคนต้องมีใครสักคนคือคนที่แสนดีสำหรับน้องสาวเธอเฟอร์นันถึงกับงงและทำไมต้องเป็นสองคนนี้ล่ะก็เพราะว่าสองคนนี้เป็นสเปคของคาโอรุยังไงล่ะคนหนึ่งเป็นชายที่ดูจริงใจและมีความรู้ส่วนอีกคนก็เป็นชายที่ดูพึ่งพาได้อยู่ด้วยและสนุกอีกอย่างอายุก็ดูเป็นผู้ชายที่ดีด้วยเฟอร์นันก็น้อยใจไงเออแล้วฉันล่ะโอรุก็ตอบไปแบบตรงๆว่าหน้าหม้อเอาแต่ใจไม่น่าจะขึมน้องสาวบอกว่าเกลียดมากเลยล่ะค่ะไหนๆโอรุก็ปลอมตัวในนามอันฟาไปละอลันก็เลยชวนให้อันฟาไปที่อาณาจักรแบนคอร์สด้วยกันแต่โอรุปฏิเสธเธอบอกว่าตัวของอันฟามีพลังในการรักษาส่วนมินฟามีพรสวรรค์และความรู้ชั้นเลิศถ้าพวกเราไปอยู่ในอาณาจักรไหนก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้เฟอร์นั้นก็ยังดื้อพยายามที่จะเอาตัวโอรุไปให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นกลุ่มคนงานในโรงงานไมย่าพวกเขาไม่ยอมให้โอรุไปเพราะโอรุคือผู้ช่วยที่สำคัญถ้าจะพาตัวโอรุไปก็ข้ามศพพวกเขาไปก่อนละกันทั้งฟาเฟอร์อลันต่างคนก็ไม่อยากสู้งั้นเลือกถอยดีกว่า ในระหว่างที่สามหนุ่มกำลังนั่งรถม้ากลับวัง อลันก็ไม่อยากจะเชื่อว่าโอรุมีพี่น้อง ฟาบอกว่าถ้าเป็นโอรุตัวจริงไม่มีพี่น้อง มันก็มีเหตุผลอยู่นะ หนึ่ง. โอรุไม่อยากไปแบนคอส สอง. โอรุไม่ได้สนใจเฟอร์นันเลย ถึงยังไงก็เถอะเฟอร์นันเขาก็ไม่ยอมถอดใจจากโอรุอยู่ดี ทางฝั่งของโอรุก็ดีใจ เย่ๆ เท่านี้ก็คงไม่มายุ่งอีกแล้วนะ ส่วนเรื่องที่มีพี่น้อง แน่นอนว่าเธอโกหก ภาพตัดมาที่วิหาร คนในวิหารก็รู้สึกแค้นมากที่อาณาจักรบันมอแย่งโอรุไป เขาต้องการที่จะพบกับเทพธิดาเซเลสทีน ผู้สร้างวิหาร แต่รอมานานหลายปีก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอกับเทพธิดาเลยสักนิด ในอบิลีการค้า โพชั่นก็ขายดีขายดี คนสั่งออเดอร์มาเพิ่มมากมาย นอกจากนี้ยังมีการใช้ม้าเร็ว เพื่อนำไปส่งให้กับคนที่เดินทางลำบากด้วยนะ และหาวิธีการกำจัดพวกขายโพชั่นต่อแบบผิดๆด้วย คนเจ็บคนป่วยก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ ประสิทธิภาพของยาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่นั่นไม่ใช่ผลดีสำหรับโอรุหรอก ให้คิดเผื่อไว้ด้วยว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับโอรุจนไม่สามารถผลิตโพชั่นได้ แต่ตอนนี้โอรุอยากขยายการขายไปอาณาจักรรอบข้างอย่างแบนคอสกับอาชีตด้วย ได้ยินมาว่าอาณาจักรอาชีตต่อต้านกับจักรวรรดิอาริโกตั้งแต่อดีตแล้วสินะ ในจักรวรรดิอาริโกก็พูดถึงเรื่องยาเหมือนกัน เพราะเขารู้ว่ามันเป็นยาที่จงใจไม่ยอมให้กับเหล่าจักรวรรดิอาริโก หัวหน้าเลยสั่งให้ทหารทุกคนบุกโจมตีอาณาจักรบันมอ แล้วให้เอาตัวของโอรุมาให้ได้ ในขณะเดียวกันโอรุก็ได้มีบ้านให้เด็กๆที่ทำงานสายตาของเทพธิดา แถมยังให้เหล่าคนงานสร้างเครื่องทำอาหารให้กับเด็กได้ขายของกันด้วย สุดยอดไปเลยและเด็กๆก็ดูมุ่งมั่นกับคำสอนของโอรุทุกอย่างด้วยนะ น่ารักมาก กลางดึกโอรุก็ช่วยเหลือผู้คนเหมือนเดิม ส่วนกลางวันก็ได้กำลังใจเล็กๆน้อยๆกลับมา ใกล้สมหวังและสินะโอรุในที่สุดก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย ต่อไปก็เหลือแค่หาสามีแค่นั้นเอง ขณะนั้นทางอาณาจักรบันมอก็กำลังจะเกิดสงคราม มีทหารเยอะแยะมากมายกำลังเดินทางมาที่บันมอ ทางวิหารก็ได้เดินทางมารับตัวของโอรุ และอ้างว่าจะปกป้องโอรุออกไปจากบ้านเมืองที่กำลังจะเกิดสงคราม พระราชาก็คิดละว่าจะไล่ดีไหม แต่โรแลนด์ห้ามเอาไว้และให้โอรุเข้ามาพบกับวิหารดีกว่า พอวิหารอธิบายกับโอรุบลาบลาบลา โอรุก็รู้ได้ทันทีเลยว่าฝั่งวิหารจงใจจะทำแบบนี้อยู่แล้ว คิดที่จะมาเอาตัวของโอรุไป วิหารและเข้าข้างจักรวรรดิอาริโกเพื่อโจมตีกับบันมอ หนอนบ่อนไส้ชัดๆ โอรุเลยสั่งให้โรแลนด์ไปประกาศว่าวิหารทรยศต่อเทพธิดาเซเรสทีน หลังจากนั้นพวกวิหารก็โดนจับตัวออกไป เรื่องแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรโอรุได้หรอกนะ เอาล่ะ แค่นี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ฝากโรแลนด์จัดการเรื่องต่างๆด้วยนะ โอรุมีเรื่องต้องไปทำ เรื่องอะไรนะหรอ โอรุจะไปจัดการบทขยี้ไอ้พวกจักรวรรดิให้มันสาแก่ใจเลยล่ะ หลังจากที่โอรุเธอจะออกไปจัดการกับพวกจักรวรรดิเธอก็ได้มาบอกกับเด็กๆว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้รีบเอาเงินและ potion หนีออกไปก่อน potion ตัวนี้มันพิเศษตรงที่สามารถใช้ได้กับทุกบาดแผลและโรคภัยแถมไม่มีวันหมดอายุด้วยฝากทุกคนเฝ้าบ้านด้วยล่ะพวกเด็กๆก็ไม่ยอมจะขอตามโอรุไปด้วยแต่โอรุกำลังจะสู้กับพวกกองทัพ สองหมื่น คนขืนพาเด็กๆออกไปด้วยอาจจะถึงขั้นตายเลยนะพวกเด็กๆก็บอกว่าโอรุน่ะช่วยเหลือพวกเขามาเยอะแยะแล้วทั้งยังใจดีมอบบ้านของกินของใช้แถมยังสอนอะไรอีกมากมายให้กับพวกเขาถึงเวลาแล้วล่ะที่เด็กๆจะคอยปกป้องผู้คนและรวบรวมข้อมูลให้กับเทพธิดาพอพวกเราคือสายตาเทพธิดายังไงล่ะแต่ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้ล่ะฝั่งโรแลนก็เอาพวกราชวงศ์มาช่วยฝั่งโอรุก็เอาพวกเด็กๆมาช่วยโอ้ยแล้วแบบนี้จะเป็นยังไงต่อเนี่ยอย่าเพิ่งตีกันนะภาพตัดมาตอนที่ทุกคนกำลังออกเดินทางโรแลนยังคงคาใจโอรุคิดจะทำอะไรกันแน่นะฟานเซตถามขึ้นมาว่าแล้วโรแลนล่ะคิดจะทำอะไรหรอศึกครั้งนี้มันอันตรายมากๆแต่โรแลนก็บอกว่าเขาไม่กลัวหรอกมีอัศวินหญิงคอยอยู่ข้างๆแท้ๆและเป็นเพราะ potion ตัวนั้นด้วยที่ช่วยให้เขากลับมาใช้ร่างกายได้สมบูรณ์แบบเขาเลยอยากจะสู้อีกครั้งโอรุกำลังนั่งคิดแผนการกำจัดพวกจักรวรรดิครั้งนี้เธอจะใช้ความสามารถสุดโกงที่มีทั้งหมดเข้าสู้ก่อนอื่นเลยก็ต้องมุ่งหน้าไปทางตรงข้ามกับศัตรูกว่าจะเจอกับพวกมันก็น่าจะใช้เวลาแปดวันพอเดินทางไปถึงหมู่บ้านเล็กๆเจ็ดวันหลังจากนี้โอรุจะให้ผู้คนตามหมู่บ้านต่างๆอพยพไปชั่วคราวโดยเอาอาหารและของใช้จำเป็นไปด้วยส่วนคนป่วยติดเตียงก็ให้เอา potion ไปรักษาจากนั้นก็ไปตรวจสอบทางน้ำและบ่อน้ำของหมู่บ้านด้วยพอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วโอรุคิดว่านี่คงเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่ศัตรูจะเดินมาถึงเธอเลยให้โรแลนแบ่งทหารไว้ดูแลหมู่บ้านนี้ด้วยเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายเอาล่ะพรุ่งนี้ก็ถึงวันต่อสู้จริงๆแล้วสินะบอกเลยว่าโอรุไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเช้าวันต่อมาฟรานเซสก็ได้ไปแอบส่องพิกัดของพวกศัตรูก่อนจะรีบวิ่งด้วยความเร็วคูณสองมารายงานให้โอรุฟังศัตรูอยู่ห่างจากจุดที่โอรุยืนหกชั่วโมงแต่ฟรานเซสกลับวิ่งมาถึงแค่สองชั่วโมงนี่มัน The Flash ละปะฟรานเซสบอกว่าเธอดื่ม potion ที่โอรุให้มาทำให้ร่างกายดีดเต็มร้อยต่อสู้ตอนนี้ยังได้เลยนะโอรุถึงกับอึ้ง potion ของตัวเองมันช่วยได้ขนาดนี้เลยเหรอฟรานเซสดื่มไปกี่ขวดเนี่ยเอาล่ะถึงเวลากำจัดพวกศัตรูแล้วในขณะที่กองทัพศัตรูกำลังเดินผ่านมาโรแลนก็เห็นว่ามีทั้งผู้บัญชาการมีทั้งนักบวชเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำแอบแฝงอยู่ชัดๆทหารมารายงานทุกคนว่าศัตรูใกล้เดินทางมาถึงแล้วเอาล่ะเตรียมตัวลุยเลยโอรุสั่งให้ทุกคนใช้ลูกขาวปาใส่หัวแถวและท้ายแถวของทัพหน้าพอทุกคนปาออกไปก็เกิดแรงระเบิดขึ้นมาทำให้ศัตรูรู้ตัววิ่งหนีกันสนั่นแต่ไม่รู้ทิศทางของคนปาใส่ลูกขาวที่โอรุให้ปาออกไปได้ใส่สารที่คล้ายกับไนโตรกลีเซอรีนที่ช่วยลดความไวของระเบิดเพื่อความปลอดภัยลงไปด้วยและยังมีลูกแดงที่ใส่ไปในสัมภาระโดยตรงทำให้เกิดเป็นเปลวไฟ ต่อให้ราดน้ำก็ไม่ดับง่ายๆพอทุกอย่างเกิดไฟไหม้ขึ้นมาพวกศัตรูจึงกลับไปตั้งหลักใหม่ของทุกอย่างที่เหล่าศัตรูขนมาก็พังไปหมดแม้แต่น้ำอาหารก็ไม่เหลือผู้บัญชาการเลยสั่งให้ทหารออกเดินทางต่อไปส่วนน้ำกับอาหารก็ค่อยไปโจมตีหมู่บ้านข้างหน้าเอาหารู้ไหมว่าโอรุได้จัดการย้ายหนีทุกอย่างออกไปเรียบร้อยแล้วโอรุถือ potion ขวดหนึ่งขึ้นมาและบอกว่างั้นเรามาจัดการขั้นตอนสุดท้ายกันดีกว่าแผนการแรกที่วางไว้คือกำจัดศัตรูจนไม่ให้มันเหลือแม้แต่อาวุธเช้าวันต่อมาเหล่าศัตรูได้มาคุยกันว่าพวกเขาไปหาน้ำกินกันที่บ่อแต่เกิดอาการท้องเสียและปวดท้องรุนแรงซึ่งเกิดจากวางยาพิษลงในบ่อน้ำส่วนในหมู่บ้านก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างทางฝั่งของโอรุจู่ๆก็มีเด็กผมเขียววิ่งมาหาเธอและแนะนำตัวว่าเขาชื่อทาปานิเป็นคนในหมู่บ้านมิวเต้ตอนนี้เกิดเหตุการณ์แย่ขึ้นบ่อน้ำในหมู่บ้านถูกศัตรูยึดไปแล้วไม่รอช้าโรแลนด์เลยบุกเข้าไปโจมตีกับพวกศัตรูเขาตะโกนบอกโอรุว่าให้รีบไปที่บ่อน้ำซะตรงนี้เดี๋ยวจัดการเองก่อนหน้านี้ทาปานิบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีบ่อน้ำลับอยู่และที่ศัตรูมารู้ความลับเพราะในหมู่บ้านมีคนแอบทรยศนั่นเองที่ทาปานิเลือกเสี่ยงกลับมาแจ้งให้โอรุทราบเพราะโอรุเคยช่วยชีวิตน้องสาวของเขาเอาไว้ทาปานิพาโอรุและพวกเด็กๆมาที่บ่อพอโอรุเปิดประตูเข้ามาก็พบกับพวกศัตรูสามคนพวกมันเห็นโอรุถือขวด potion ยาพิษเอาไว้มันเลยคิดที่จะมาทำร้ายเธอแต่ไม่ทันไรเด็กที่ชื่อเบลก็เดินมาหยิบขวด potion จากมือของโอรุแล้ววิ่งเข้าไปกระโดดลงบ่อน้ำโอรุถึงกับตกใจทำไมเบลต้องทำแบบนี้ด้วยเอมิลก็เล่าว่าเป็นเพราะโอรุช่วยชีวิตของเบลเอาไว้ทำให้เบลอยากเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องเทพธิดาอย่างโอรุให้ถึงที่สุดพวกศัตรูเห็นว่าไม่ได้การละต้องกำจัดเด็กพวกนี้ไปให้ได้พวกมันวิ่งถือดาบเข้ามาหวังจะฆ่าโอรุจู่ๆโอรุก็ใช้พลังบางอย่างจัดการกับพวกมันจนล้มลงไปกับพื้นความสามารถของโอรุคือการสร้าง potion ตามใจนึกให้ออกมาในรูปแบบตามใจนึกได้เพราะฉะนั้นจึงสามารถสร้างยาพิษข้างในตัวของอีกฝ่ายโดยตรงได้นี่อาจจะไม่ถึงกับฆ่าหรอกแค่ทำให้ทรมานเจียนตายแค่นั้นเองเอมิลรีบวิ่งไปหาเบลที่บ่อน้ำและภาวนาขอให้เบลยังมีชีวิตอยู่จู่ๆเบลก็มายืนตรงหน้าของโอรุและตะโกนเรียกเอมิลเบลงงว่าเธอกระโดดลงไปในบ่อน้ำแล้วแต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะแต่นั่นคงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่โอรุช่วยเอาไว้แหละโอรุสั่งให้เอมิลไปบอกเด็กๆทุกคนว่าห้ามเสียสละชีวิตโดยที่เธอไม่ได้อนุญาตอีกทางฝั่งของโรแลนและฟรานเซสก็ได้จัดการกับศัตรูเรียบร้อยแล้วแถมยังได้ม้ามาเป็นทรัพย์สินอีกโอรุเห็นม้าบาดเจ็บเธอแล้ว potion เข้าไปรักษาแผลของมันเอาล่ะพอทุกอย่างเรียบร้อยก็ได้เวลาเดินทางไปเมืองหลวงกันแล้วไปกันเลยในระหว่างที่ออกเดินทางทุกอย่างที่เกิดขึ้นโอรุก็ช่วยให้มันกลับมาเป็นปกติแล้ว ส่วนฟรานเซสก็ได้รับฉายาว่าเทพมารฟราน เนื่องจากการต่อสู้ของเธอที่ทำให้ศัตรูกลัวจนตัวสั่น ฝั่งผู้บัญชาการและนักบวชก็ได้แยกเดินหน้าออกมาเพื่อจะไปบุกโจมตีต่อ แต่ด้านเจอกับเหล่าทหารของราชวงศ์อีกมากมายที่ยืนดักรออยู่ข้างหน้า เจอแบบนี้ก็ต้องยอมแพ้ได้แล้วนะ ผู้บัญชาการ ทุกเหตุการณ์เริ่มสงบลงแล้ว โอรุสั่งให้เด็กๆจบงานและกลับไปที่เมืองหลวงกันก่อน เพราะเธอยังมีเรื่องที่ต้องทำอีก แต่เด็กๆก็ยังอยากที่จะช่วยโอรุอยู่ โอรุเลยปฏิเสธไปว่าไม่ได้ เพราะคราวนี้ใครสักคนอาจจะถูกจู่โจมจนหัวขาดก็ได้นะ ตัวของโอรุเองก็คงปกป้องไม่ได้ทุกคนหรอก เด็กๆยอมเชื่อฟังโอรุและภาวนาให้โอรุกลับมาหาพวกเขาอย่างปลอดภัย พอเด็กๆกลับไปโรแลนด์ก็ถามขึ้นมาว่าคิดจะวางแผนอะไรต่ออีกล่ะ โอรุ โอรุบอกไปว่าไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่จะเดินทางไปยังตะวันตกหน่อยนะ โดยมีเจ้าม้าที่ชื่อเอสเป็นยานพาหนะ เป็นเพราะ potion รักษาของโอรุ มันจึงทำให้ขาของเจ้าเอสวิ่งตามใจชอบเกินไป และที่โรแลนด์กับฟรานเซสแปลกใจไปกว่านั้น คือโอรุคุยกับม้าได้ด้วย อะไรกันเนี่ย ทั้งสามคนเดินทางมาในบันมอ เพื่อสืบหาข้อมูลของศัตรูเพิ่มขึ้น โอรุคิดว่าศึกครั้งนี้เธอเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเธอจะจบทุกอย่างเอง กองกำลังศัตรูยังไม่ยอมแพ้ที่จะโจมตี ฝั่งทหารราชวงศ์ได้รับคำสั่งมาจากโรแลนให้ออกไปรบอีกครั้ง ไม่ต้องห่วงเรื่องการบาดเจ็บ เพราะมี potion รักษาจากเทพธิดาโอรุจำนวนมากมายเตรียมไว้อยู่แล้ว ทางจักรวรรดิก็ได้เตรียมตัวออกรบเช่นกัน ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีนู่นนี่นั่น ถ้าฝั่งนั้นมี potion ก็จัดการชนะศึกและยึด potion มันมาเลย ศึกการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว โอรุปลื้มปริ่มในตัวของโรแลนด์มากๆ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้น โรแลนด์ต้องสร้างช่องโหว่ให้กับพวกศัตรูเพื่อให้พวกมันกังวลใจ โรแลนด์เลยไม่อยากรอช้า รีบเข้าไปท้าทายกับพวกมันทันที พอศัตรูโถมเข้ามาหาโรแลนด์ โอรุก็เริ่มสบายใจและจะขอกลับไปพักผ่อนซะหน่อย แต่เจ้าเอสก็พูดขึ้นมาว่า พวกศัตรูมันโถมเข้ามาต่อสู้กับโรแลนด์ก็จริง แต่ทำไมมันพุ่งเตลิดผ่านโรแลนด์มาทางโอรุล่ะ อย่าลืมนะว่าโอรุเนี่ยเป็นตัวเป้าหมายของใครหลายๆคนเลย แล้วแบบนี้โอรุจะรอดไหมเนี่ย ซวยแล้วซวยแล้ว แต่ไม่ซวยไปกว่านี้หรอก อัศวินหญิงอย่างฟรานเซสก็เข้ามาช่วยแล้ว เทพมารฟานไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ในขณะที่กำลังต่อสู้ก็ได้มีศัตรูอีกหนึ่งคนเล็งธนูไว้อยู่ ก่อนที่ลูกธนูจะพุ่งเข้ามาใส่โอรุ ในวินาทีนั้นโรแลนด์ก็ได้มาช่วยเอาไว้ได้ทัน และรับลูกธนูไปเต็มๆ แค่นั้นยังไม่พอ พวกศัตรูยังแข็งแกร่งวิ่งเข้ามาแทงเข้าไปที่หน้าท้องของฟรานเซส ไม่นะ เทพมารฟานของฉัน จะเกิดอะไรขึ้นกับฟรานเซสต่อไป ฮึมเจอกันในตอนที่เจ็ดนะ